มีการระยะท้ายสองจุดนะครับ ไฟหน้าเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดง เป็นตัว Primo นะครับ รุ่นนี้จะมีสองจอ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆรถก่อน นะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ สติกเกอร์เดิมตั้งแต่ป้ายแดงยังอยู่ครบหมด ช่วงล่าง ยังอะไหล่ครบหมดนะครับ แม็ก เป็นแม็กของ Mu X นะครับ ก็ เจ้าของเก่ามีแค่ตกแต่งแม็ก เป็นของ Mu X เท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็ เดิมๆ ภาษี หกห้านะครับ พฤษภานะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับ ก็มีสครับเพจตรงนี้ สครับที่เปิดประตู แล้วก็ สครับเพจตรงนี้ครับ เป็น Mu เซเว่น นะครับ ภายในก็ เบาะหนังครับ สภาพดีมากนะครับ เบาะหนัง พวงมาลัยหุ้มหนังตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ก็ สภาพยังสมบูรณ์นะครับลายไม้ หัวเกียร์เป็นเกียร์ Auto นะครับคันนี้เป็น รุ่นท็อปสุดขับสองนะครับ ก็จะมีจอหน้าแล้วก็จอกลางตัวนี้นะครับ เบาะหนังสภาพสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็ แผงประตูก็เดิมๆครับก็จะมีลายไม้ลอกบ้างตามการใช้งานนะครับแต่ผมว่าอยู่ในระดับที่สวยงาม นะครับรถเดิมๆนะครับ ดูนะครับน็อต ดูน็อตประตูนะครับไม่เคยมีการขยับไข น็อตเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดู น็อตแก้มนะครับ เดิมหมดนะครับ มามาดูประตูถัดไป นะครับ อันนี้เป็นประตูหลังขวานะครับ เบาะหนัง สภาพเดิมๆนะครับ เช่นกัน ครับไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักใดๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับ ประตูเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับให้ดูชม ไม่มีรอยไขนะครับก็จะมีความเลอะบ้างนะครับ เล็กน้อยนะฮะ ถ้ามองจากมุมนี้ก็จะเนี่ยนะครับเห็นเป็นจอที่สอง นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ส่วนอันนี้แถวสามนะครับ ทุกอย่างยังดูแบบสมบูรณ์หมดนะครับ ที่วางแก้วนะครับ เบาะ ไม่มีแตกหักนะครับใช้ได้หมดทุกชิ้นนะครับผ้าหลังคา ยังดูสวยงามนะครับเป็นแอร์ราวนะครับ แอร์ราวจะมีด้านนี้ด้วยนะครับ ของแถวสามก็จะมีด้านนี้ นะครับส่วนแถวสองก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีตัวปรับตรงนี้ นะฮะ ผมว่าสภาพ สวยนะครับ เห็นไหมฮะสภาพสมบูรณ์นะครับ สวยงาม ผมจะเข้าไปนั่ง แล้วก็จะถ่ายมุมมองจากทางด้านแถวสามให้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นแอร์ที่เรา คนนั่ง นะครับซ้ายกับขวาแถวหลังก็สามารถปรับได้ นะครับกว้างขวางนะครับ ดู legroom headroom ก็ ประมาณหนึ่งกำปั้นนะครับ จากหัวผมสบายๆนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับตัวนี้ก็ที่วางแก้วนะครับ ผมว่าโอเคนะฮะรถ สภาพเบาะ สภาพเป็นยังไง ไม่มีแตกหักนะครับเป็นเบาะเดิมๆตะเข็บเดิม นะครับ ใช้งานได้ดีเลยครับสวยงามเลยครับรถ รถปีศูนย์เจ็ดที่สภาพ ผมว่าดีนะครับ ถ้า เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ โอ้ ผมว่ามีเก้าสิบอะครับ เพราะว่ามันไม่มันไม่ได้มีตำหนิอะไรครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมให้ก็คือให้จากรถ ที่อายุ ตามปีเท่านั้น แต่ว่าความสมบูรณ์คือถ้า ความสมบูรณ์องค์รวมคือโอ้ใช้ได้หมดครับ นะครับมีหมดทุกอย่างนะครับ เดิมๆ นะครับโอเคเรามาประตูถัดไปตรงนี้ก็เป็นที่ วางแก้วนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ ประตูท้ายนะครับ อันนี้ประตูท้าย น็อตประตูท้ายเดิมหมดนะครับไม่เคยมีการขยับไขใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ตะคงตะเข็บเดิมหมดนะครับ น็อต แอล อาร์ อยู่ครบหมดนะครับ เม็ดรอยอาร์คอยู่ครบนะฮะ โอเค ประตูถัดไป ประตูซ้ายหลังนะครับ สภาพ ผมว่าดีนะครับ ไม่ได้มีรอยขีดข่วนอะไรที่น่ากังวลใจ เบาะก็สวยงามครับ เบาะสภาพผมว่าดีมากเลยแหละฮะ ดูตัวนี้ยังไม่มีแบบมีไม่ย้วยไม่มียานะครับเห็นไหมฮะ เจ้าของ ใช้เอง รถสภาพแบบผมว่าดีมาก ผมว่าอยู่ในจุดที่ดีมาก ถ้าร้อยก็ให้เก้าสิบอะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตัดไปจากจำนวนปีของรถ อันนี้เบาะคู่หน้านะครับ แผงประตูก็แน่นอนครับลายไม้ จากการถู ของระยะเวลาปีก็อาจจะมีแบบ การลอกไปบ้างแต่ไม่มีแตกหักนะครับไม่มีแตกหักเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ผมว่าถือว่า ใช้งานได้ดีครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับหนึ่งจุด สองจุดตรงนั้นนะครับ ประตูเดิมนะครับเดิมหมด เดิมหมดนะครับ ไม่เคยมีการขยับไขนะครับ เห็นไหมฮะซอกประตู เดิมๆนะครับน็อตเดิม ก็ทุกอย่างใช้ได้หมดครับ ไฟเอ่ยใช้ได้หมดครับ ใช้ได้หมดนะครับไฟ จอก็ถ้าไม่เราไม่ใช้เราก็ปิดใช้ ปิดจึ๊บเรียบร้อยครับ โอเค จะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องนะครับแน่นอนครับมี ไฟเลี้ยวที่กระจกซ้ายขวาครบหมดนะครับตัวนี้เป็น VGS Turbo ท็อปสุดนะครับจะมีจมูกแบบนี้ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะครับก็แน่นอนครับเป็นห้องเครื่องสไตล์เดิมๆของ สามจุดศูนย์ VGS Turbo ตัวท็อปสุดขับสอง Auto นะครับ คาน ดูกันเลย นะครับเม็ดรอยอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ และที่สังเกตคือแม้กระทั่งหม้อน้ำยังเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับรถ เขาใช้ได้ดีมากๆนะครับเจ้าของเก่า เม็ดรอยอาร์คเดิมหมดนะครับน็อตแก้ม เห็นไหมฮะ เดิมนะครับ ทุกตัว ไม่มีรอยขยับไขนะครับเห็นไหมฮะ สติกเกอร์เดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ น็อตแก้มครบหมดนะครับ น็อตฝากระโปรงเห็นไหมฮะ ดูซีลนะครับ เดิมหมดนะครับ เห็นไหมฮะจิกจะเป็นรอยอย่างนี้เนี่ย สติกเกอร์เดิมตั้งแต่ป้ายแดงอยู่ครบหมดนะครับฝากระโปรงเดิม เดิมหมดนะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะโฟกัส เห็นไหมฮะ รอยตะเข็บเดิมหมดครับ น็อตฝาน็อตแก้มเห็นไหมฮะไม่เคยมีการขยับไขใดๆทั้งสิ้น แก้มเดิม คือรถสภาพเดิมๆนะครับผมอยากจะถ่ายให้มันชัดเจนให้ ผู้ที่สนใจเนี่ยดูรถจะได้แบบสบายใจนะครับ หลายๆท่านอยู่ทางไกลนะครับผมก็จะถ่ายให้มัน ซีลนะครับซีลฝาวาล์วซีลส้มซีลเดิมเลยนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเครื่อง แห้งๆนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ อันนี้ เอ บี เอส นะครับครบหมดนะครับ นะครับกุญแจก็เป็นแบบนี้นะครับมีกุญแจสำรองให้นะครับเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ นี่ นะครับตอนสตาร์ทก็จะประมาณประมาณนี้ โอเคครับสตาร์ทได้เลย เครื่องเงียบมากนะครับ รอบเริ่มปกติหมดนะครับ เกียร์อยู่ในตำแหน่ง P นะครับไม่มีไฟโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับรถสภาพเดิมๆนะครับ นะครับไม่มีไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ กุญแจก็เป็นประมาณนี้มีกุญแจสำรองให้นะครับครบหมด สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาชมรถได้นะครับที่ อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบนะครับผมอยู่ติดถนนใหญ่เลย นะฮะ ผมอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับตรงข้ามเป็นสนามกีฬาทับสแกนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะทางเพจ Facebook นะครับ ประมวลออโต้นะครับหรือเบอร์นะครับติดต่อ ศูนย์ หก ห้า หก เก้า เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด แปด นะครับคันนี้ผมตั้งราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากไฟแนนซ์หรือเงินสดนะครับได้ทั้งหมดนะครับ จากไฟแนนซ์ได้เกินด้วยนะฮะได้ถึงประมาณ สามแสน ปลายๆเลยนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับทักแชททัก Facebook นะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ลาไปก่อนนะครับสำหรับ isuzu Mu เซเว่น นะครับปี สองพันเจ็ด เครื่อง สามจุดศูนย์ VGS Turbo ขับสอง เกียร์ Auto ท็อปสุดจอหน้าจอหลังนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ